ถ้าให้ดีเดือนหนึ่งเดือนแข่งประมาณกี่ครั้งครับ จริงๆแล้วนะแต่ก่อนอะ ผมแข่งนะผมแข่งอะแรกๆอะผมแข่งเดือนละครั้งแค่นั้นแหละสำหรับตัวหนึ่งนะ ตอนหลังก็สอง เดือนละสองครั้งอืมสองเดือนละสองครั้งแต่ทีนี้เนี่ยช่วงหลังเนี่ยคือตอนนั้นสนามก็ไม่ได้เยอะแล้วผมก็จะไปเล่นงานที่ว่ามัน มันมันใหญ่ๆอะนะ งานที่ ที่เน้นๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วนกคือต้องดูเป็นตัวตัวไป บางตัวเดี๋ยวนี้แข่งกัน <laughs> เกือบทุกวันก็มีนะผมเห็นน้องน้องคนหนึ่งนะน้องคนหนึ่งแข่ง อ่าเดี๋ยวนะแข่งวัน วันจันทร์ซ้อมบัตรห้าสิบวันอังคารหยุด อ่าวันอังคารหยุดวันพุธอ่าบัตรร้อยห้าสิบบัตรสองร้อยนะแล้วก็วันพฤหัส บัตรร้อยบัตรสองร้อย วันศุกร์หยุดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อาทิตย์หนึ่งแข่งห้าวันอ่ะแล้วนกอ่ะ ตัวเดียวอ่ะใช่ไหม ทีนี้นกมันก็ล้านะความล้าของนกมีเหมือนเราเอาง่ายๆนะเราทำงานหนักๆเหนื่อยๆโอ้โหยิ่งนกนี่ยิ่งต้องตะโกนต้องแหกปากต้องเสียงดังอ่ะยิ่งเหนื่อยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าเอาสักอาทิตย์ละครั้งก็พอ อาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าสมมุติว่าเราเรามีนกหลายตัวเราก็สลับกันไปครับ สลับกันไปสลับตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่งสลับกันไปนะอืม เดือนแข่งแต่ละครั้งมันนกมันจะลืมราวไหม มันบางทีเราไม่ไม่ใช่ว่าเราแข่งเดือนละครั้งแล้วเราให้มันอยู่บ้านไงบางทีเราไปเที่ยวได้ครับ ไปเที่ยวไปเที่ยวได้แต่ไม่ต้องแข่งไม่ต้องไปเทียบนกแค่พามันไปให้ให้เจอบรรยากาศนอกบ้านที่เราเรียกกันว่าการเที่ยวจริงๆอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ นะเดี๋ยวนี้อาทิตย์หนึ่งก็กำลังดีอาทิตย์หนึ่งกำลังดีแต่บางตัวมันก็เก่งนะมันชอบมันชอบแข่งนะครับบางตัวก็เก่ง ดูความเหมาะสมดีกว่า <laughs> ดูความเหมาะสมว่านกของเราเนี่ยดูแล้วให้มันล้าไหม มันเหนื่อยไหมไปฝืนมันไหมถ้ามันโอเคมันไม่เหนื่อยมันไม่ล้าก็แข่งได้ครับ บอกไม่ได้บอกไม่ได้แน่ๆว่า เราแข่ง เดือนละกี่ครั้งอาทิตย์ละกี่ครั้ง เราต้องดูนกแต่ทางที่ดีอย่าให้นกมันเหนื่อยเกิน อย่าไปฝืนมันเอาง่ายๆ เอาที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอ่ะ <laughs> เอาที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดดูแล้วให้มันเหนื่อยว่าพักมันบ้างดีกว่า เนี่ยพอเราจะรู้อีกทีตอนไหนรู้ไหมพอเราแข่งเยอะๆน้องคนนั้นอ่ะมาบ่นกับผม พี่โอ้โหมันแข่งติดกันสองวันสามวันพอวันที่ไปแข่งแล้วเจอผมนกมันไม่ร้องเขาก็บ่นละแสดงว่ามันเหนื่อยพี่ผมฝืนมาสองสามวันแล้วก็บอกเออก็ต้องพักบ้างอย่าอย่าไปฝืนมันเยอะนกอ่ะให้มันพักบ้างให้มันให้มัน มัน เครียดหนึ่งเวลานกขึ้นราวเครียดนะอย่างที่สองนกขึ้นราวเหนื่อย อย่างที่สาม อ่าการเจอนกการเวลานกมันเครียดนะหรือเวลามันเหนื่อยเหนื่อยท้อๆเนี่ยแท้มันไม่ค่อยมีแรงเนี่ยเจอนกอื่นๆอัดเนี่ยมันจะแย่ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ร่างกายนะจิตใจมันแย่เลยครับก็พักๆมันบ้างเนาะ